สวัสดีครับ วันนี้เจมางานเกมใหม่นะครับ ที่เดี๋ยวจะเปิดจริงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วครับ lordnine Infinite Class นะครับ ก็เล่าสั้นๆเป็นแนว MMO ตัวเด็ดตัวดังจากเกาหลีครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเล่น cross platform ได้ทั้งบนมือถือกับ PC เลยนะครับ ส่วนตัวเจเนี่ยได้ลองเล่นเวอร์ชัน PC ในงานมาแล้วด้วย ก็ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยไหลลื่นภาพสวยสดงดงามนะครับ เสมือนเราเล่นตัวเกมออฟไลน์ระดับ Triple A เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครสนใจในตัวเกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว แล้วเดี๋ยวเปิดจริง 31 กรกฎาคมครับ ก็ยังไงพวกลิงก์ต่างๆเนี่ยดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายอย่างเลยนะครับ เอาสั้นๆที่ส่วนตัวเจชอบละกัน อย่างแรกครับเรื่องอาชีพหรือว่าอาวุธเนี่ยเริ่มมามันก็จะมี 9 อาวุธหรือว่า 9 หลอดตามในเรื่องของตัวเกม แต่ว่าจริงๆ แล้วตัวเกมสามารถเล่นได้หลากหลายมากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวระบบ ability เนี่ยเราสามารถผสม skill ปรับสายเล่นพลิกแพลงได้ทุกอย่างเลย รวมๆแล้วน่าจะเล่นได้เป็นแบบว่า100แบบเลยครับ อย่างที่ 2 คือเกมนี้เนี่ยก็สามารถซื้อขายได้อิสระนะครับทั้งในเกมแล้วก็นอกเกม เรียกได้ว่าใครเป็นสายเปย์ก็ได้ช้อปปิ้งกันมันๆ หรือว่าสาย earn เนี่ยก็ขายของได้สะดวกครับ อย่างในงานเขามีบอกด้วยนะครับว่าสถิติเฉลี่ยของเซิร์ฟเกาหลีกับไต้หวันเนี่ยผู้เล่น earn กันวันละ 8-9 ดอลลาร์เลยนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะ แล้วก็เกมนี้ได้พรีเซนเตอร์เป็นคุณพีทพัชระมานะครับกำลังอินกับคุณพีทเลยใช่ไหมครับเราเพิ่งดูแบบว่าสงครามส่งด่วนกันมาไม่นานเนาะโอเค ก็ยังไงตัว lordnine นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับตัวลิงก์ลงทะเบียนต่างๆเนี่ยอยู่ด้านล่างตัวคลิปแล้ว